าตร เดินตามพระท่านไปตักบาตร กับพี่สาวอีกคนหนึ่ง เหมือนให้ไปช่วย วันแรกอ่ะ ก็คือไปเมื่อวานมาแล้วอ่ะ แต่ว่าวันนี้เราขอไปอีกรอบนึง เพราะว่ามันเหมือนแบบ เหมือนไกด์อ่ะ แบบประมาณว่าแบบลองไปสิ แล้วก็ลองถอดรองเท้าเดินดู แต่พอไปถึงหน้างานแล้วเราไม่กล้าถอด เรารู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยอ่ะ แถมไปข้างนอกด้วยอะไรอย่างเงี้ย เลยไม่กล้าถอด อันนี้เล่าให้ฟังเฉย เราไปจนถึงวันสุดท้ายเลยนะ น่าจะประมาณ 4-5 วันได้ เป็นอะไรที่แบบ มันเปิดโลกแล้วมันก็ ดีต่อใจ ทั้งบรรยากาศ ทั้งวิถีชีวิต ทั้ง พลังงาน ผู้คน คำสอนระหว่างทาง เราไม่ได้อยู่คนเดียวหรอกทุกคน จริงๆอะเหมือนเดินอยู่คนเดียวแต่แบบ มีเสียงแบบอยากคุยด้วยตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย ไม่น่าเชื่อเนาะว่าตัวเองจะมาถึงจุดเนี้ย เป็นคนที่มีตรรกะเหตุผล มาก พอสมควร เหมือนสอนให้เราใช้ทั้งตรรกะและเหตุผล ใช้ทั้งศิลปะ ใช้ทั้ง คือใช้ทั้งสองฝั่ง เหมือนเปิดรับ ทั้งสองฝั่ง ทั้งโลกของพลังงานและโลกของ 3D เหมือนแบบ พยายามให้พาตัวเอง หาจุดตรงกลางของตัวเองให้ได้อะ ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ไม่เคยรู้จักสิ่งพวกนี้มาก่อนเลยอะ แต่พอมาถึงตอนนี้แล้วแบบ ลองมองตัวเองแล้วแบบ มาถึงจุดนี้ได้ยังไง เหมือนพูดเพ้อเจ้อนะทุกคน แต่มันไม่เพ้อเจ้อหรอก มันมีเหตุผลทั้งหมดเลย แต่ทำไมมันมาไม่ถึงเรากันนะ ต้องขวนขวายชีวิตรอดเพื่อหาข้อมูลเองอะจะบ้า <laughs> เนาะทุกคน จะพูดถึงแบบที่อื่นมันเป็นเรื่องปกติอะทำไมที่นี่มันถึงแบบกลายเป็นเรื่องที่แบบ ไปได้นะ ก็ไม่แปลกถ้าเป็นเมื่อก่อน ก็คงคิดว่า ตรรกะเหตุผลเยอะ ยังไม่ได้เปิดรับโลกพลังงาน 5D เข้ามา ก็เลยแบบ อาจเป็นไปได้แหละเนาะ แต่ถ้าไม่เจอกับตัวก็แบบอาจจะไม่เชื่อ ก็ไม่มาถึงจุดนี้ก็ได้นะ เอามาต่อนะทุกคน แล้ววันเนี้ยเป็นวันที่แบบ ฮัมเพลง เอ้ย ไม่ใช่ ฮัมบทสวด ก่อนหน้านี้เราจะแบบว่าฮัมเพลง ฮัมเพลงนู่นเนี่ย วันนี้เริ่มฮัมบทสวดละ การเลือกที่จะฟังสิ่งใดมีผลจริงนะทุกคน เลือกฟัง เลือกมอง อันไหนที่มันให้พลังงานแย่ๆต้องไปฟังหรอก ต้องไปดูไม่ได้ช่วย ให้ชีวิตเราดีขึ้น <laughs> ไม่ต้องไปสนใจทุกคน หันมาโฟกัสตัวเอง แบบ โลกเขากำลังแบบสอนให้เราหันมาโฟกัสตัวเอง อย่าไปสนใจสิ่งอื่น เข้าใจไหม มีผลจริงๆนะทุกคน ที่เราสัมผัสได้เลยคือแบบว่า ช่วงเวลาไหนที่เราแบบว่า action อัตโนมัติอะ มันมาจาก memory ที่เราดูและเราฟังอะทุกคน มันไหลออกไปโดยอัตโนมัติ โดยไม่ได้ผ่านการกรอง จริงๆนะ การเลือกฟัง เลือกดู มีผลต่อพฤติกรรมของเรา มันเป็นการตอบโต้อัตโนมัติออกไป บางทีเราอาจจะจำไม่ได้ด้วยซ้ำ แต่ว่ามันถูกเก็บไปหมดอะเหมือนมันไม่ได้คัด ข้อมูลทิ้งอะมันเก็บไปทั้งหมดเลย พอถึงเวลาเหตุการณ์ที่มันใกล้เคียงมันก็ action ตามที่เราเห็นตามที่เราดู เป็นแบบนั้นอะโคตรอันตรายนะทุกคน ต้องมีสติ อยู่กับตัวตลอดเวลา แล้วก็วันนี้เป็นวันที่ ตอนเรานั่งอยู่ในศาลาแบบฟังสวดมนต์ ทำ ช่วงเวลารอหรืออะไรสักอย่างนะเราไม่แน่ใจ 9 โมงเป็นวันที่แบบ ไม่แน่ใจอ่ะทุกคน แต่ว่า เรารู้สึกว่าตอนนั้นมันไม่ใช่ว่าเรานั่งสวดมนต์ไง เหมือนเราหลับตาอยู่ แล้วก็แบบ เหมือน ได้ยินเสียงแหละ บอกว่าให้เงยหน้าขึ้น พอเราเงยหน้าขึ้นไปปุ๊บ สายตาเราก็ไปโฟกัสที่เขาเรียกว่าอะไร โลกุตระ โลกุตระมันคือ เหมือนคล้ายๆศูนย์สิริกิติ์อะ ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์อะทุกคน ที่มันเป็นแบบเหมือนแบบเปลวเพลิงอยู่ตรงเนี้ย ของพระพุทธรูป แล้วมันก็ไปตรงกับ หัวใจของหลวงพ่อใหญ่อะ เจ้าอาวาสองค์แรกของที่วัดเนี่ย นั่นแหละ แล้วก็แบบว่า พอเราเห็นแล้วก็แบบว่า <laughs> อารมณ์แบบหัวใจถวายวัด เก็ตไหม เหมือนเราไม่มีที่พึ่งทางใจอะทุกคน แล้วแบบเหมือนแบบอารมณ์แบบ เหมือนแบบจะพูดตอนนี้ยังจะร้องไห้เลยอะทุกแก เหมือนแบบอารมณ์แบบหัวใจถวายวัดน่ะ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่เรารู้สึกว่า ไม่ใช่หลวงพ่อแจ้งที่เป็นเจ้าวาดคนที่สอง อีกต่อไปแล้วอะ คือแบบว่ามันเหมือนกับ คือเหมือนแบบหลวงพ่อแจ้งจะเป็นคนเปิดตรงนี้ ไม่อยากอ้างอิงเลย แต่ว่าขออนุญาต <laughs> แต่ว่าขออนุญาต เหมือนแบบว่าหลวงพ่อแจ้งอ่ะ จะเป็นคนเปิดตรงนี้ให้ แต่ว่าจักรหัวใจอ่ะ จะเป็น หลวงพ่อใหญ่เจ้าอาวาสองค์แรกอ่ะ แล้วหลังจากนั้นอ่ะ เราก็จะเริ่มติดต่อได้ เช่นบอกให้เรามองขึ้นไปข้างบนชั้นสอง บนที่นอน บนห้องนอน แล้วก็พาเราไปเจอ มันจะมีพื้นที่ที่สร้างใหม่ เป็นศาลาพื้นที่สร้างใหม่ ที่เราลอยกระทง นั่นแหละ เป็นเส้นทางของหลวงพ่อใหญ่เลยอะ หลังจากนั้นอะที่เราแบบเห็นอะ เรามีความรู้สึก เราคิดเองนะ เราสรุป จากประสบการณ์ของเราเอง จุดตรงเนี้ย มันคือ Spirit Guide อะ ส่วนตรงเนี้ย มันคือเสียงของ Higher Self ของเรา ตรงเนี้ย เสียงความรู้สึก มันคือเสียงของ higher self คือตัวเรา มันเหมือนพลังงานที่มันตรงกัน แต่ตรงนี้จะเป็น spirit guide คอยชี้แนะและนำทางพาเราไปในทิศทางที่มัน ที่ถูกที่ต้อง ที่สมควร อะไรแบบเนี้ย นี่แหละ สองจุดนี้นะ ได้จากที่นี่ที่วัดนี้ ซึ่งเราแบบ พอหลังจากนี้เราจะเริ่มรู้สึกแบบว่า เฮ้ย เรามีครู ครูเรามีตัวตน ครูเรามีอยู่จริง อยู่บนโลกใบนี้ แล้วก็แบบว่า